สวัสดีครับน้องเซเว่น
สวัสดีครับด้วย
ครับสวัสดีครับน้องเซเว่นครับ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้
มันบอกดีๆเด้อ
เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันกับน้องเซเว่นเพิ่นเป็นลูกชายหล่าของน้ำมนต์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็อย่างที่น้ำมนต์เคยเว้าให้เราฟังเนาะตั้งแต่คลิปช่วงแรกเนาะว่าน้องเซเว่นนี่เพิ่นบอกเลขถูกเนาะน้ำมนต์เนาะ
ปากโจกหน่อย ค่ะ
ก็เลยมาติดตามแนวทางความฝันกับน้องเซเว่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจั่งใดเพิ่นมีตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็มาฟังกับน้องเพิ่นนำกันเนาะให้น้องเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชม
ฟัง
ฟังซอยกันเนาะ
เบาเพิ่นฟังเด้อลูกเด้อว่าบักหลาฟันหยังเว้าเลยเด้อเว้าเว้าเลยครับ
ครับ พูด น้องเซเว่นพูดดังๆนะครับ
เว้าดังๆ
เอ ออุ้ยเว้าหูแห้งค่ะท่านผู้ชม
เว้าที่ละบัดนี้
บาดนี้น้องเซเว่นนี่ฝันแล้วบ่ครับโอ
เว้าเว้าครับว่าซั่น
้ เอ้ยฝันแล้วฝันว่าจั่งใดลูกเว้าให้ เอฟ ซี เราฟังแหน่ลูก
เว้าแห้งๆ
โอ้ครับ
ฝันว่ายามาหาแม่หนู
เอาเว้าอีกลูก
ค่ะ
บ้านนี้ย่าเฮ็ดจั่งใดลูก
จั่งใดอีกลูกบัด
สวนเขายาเต
ครับ
อืมบัดนี้ย่าให้ได้ถามเลขย่าบ่ถามว่าตัวใดย่าให้มาตัวใด
หนึ่งสองสามแปด
หนึ่งสองสามแปด
ตัด
โอ้
ตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเอ้ยน้องมันเคยบอกมาสองเทื่อแล้วนี่เทื่อที่น้องเคยบอกมาแล้วเทื่อหนึ่งนี่เทื่อที่สองค่ะไปตัดเลน้เอาค่ะ
โอ
รอบที่แรกนะเพิ่นให้มาหนึ่งสองสามเพิ่นบอกว่าแม่ แม่ไปตัดเอาเด้อสองโตเพิ่นว่าจังซี่
โอ้
ค่ะ
มันก็ออกสองหนึ่งอันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บานงวดนี้เพิ่นน้องเพิ่นก็ให้มาอีกพากันตัดเอาเด้อค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเอาเพราะว่า
หนึ่งสองสามแปด
แม่นจ้ะ
เอาเอาน้องเซเว่นพูดให้น้าฟังอีกหน่อยว่าตัวไหน
ตัวไหนลูก
พูดดังๆนะลูกเอฟซีจะได้ได้ยิน
ดังๆเลยครับ เอฟ ซี จะได้ได้ยินด้วย พูดดังๆนี่ย่าให้เลขตัวไหนมา
ตัวไหนครับแปดเก้าห้า
ฮะ
แปดเก้าห้าเนาะ
โอ้ค่ะค่ะเอาเป็นว่ากับพ่อซ้ำนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็บอกแล้วเนาะ
ค่ะ
บาดนี้เห็นย่าไปสวนย่าเพิ่นนี่เสียชีวิตแล้วเนาะน้ำมนต์เนาะ
เสียชีวิตทั้งสองคน
โอ้
เสียชีวิตทั้ง
เทิงย่าผู้เพิ่นย่างเข้าสวนแล้วก็เทิงย่าที่มาหาเพิ่น
แม่นจ้ะเสียทั้งสองเลยเอ่ยกับน้องมันเสียทั้งสองคนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นเพิ่นจักปีย่าเพิ่นนี่น้ำมนต์
ยาผู้ยาผู้เพิ่นเสียชีวิตยาเพิ่นนี่ยาพิษเพิ่นนี่หกสิบปี
ค่ะ
ยาแต่นี่ประมาณหกสิบห้าหกสิบหกนี่แหละยาแต่เพิ่นนะ
โอ้ค่ะค่ะ
สองคนนี่แหละ
บาดนี้งวดก่อนนั่นเพิ่นก็เคยบอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเห็นย่าเพิ่นคือเก่านี่บ่น้ำมนต์
บ่เพิ่นย่างมาบอกเลย
ย่างมาบอกเลย
ถามเพิ่น นี่ถามเพิ่นว่าเซเว่นมันนี่งวดงวดงวดนี้หวยจะออกอะไรลูกหนึ่งสองสามอ่ะซื้อเอาเลยตัดเล่นด้วยนะเพิ่นว่างวดที่แรกเพิ่นบ้อกแม่บ่ได้ตัดน้ำเพิ่นบาดนี้
โอ ค่ะ
แม่เพิ่นเอาแต่สามโต
อื
ซื้อเลขบ่ตัดเล่นสองโตบาดนี้
ม ค่ะ
อืม
แต่ว่ารอบนี้ก็ลองหมุนเอาเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่น โตโตเถียที่แรกกับตัวสุดท้ายนั่นน่ะ
ค่ะ
มึงเอาเอาโหลด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าญาผู้ที่เสียชีวิตสงสัยสิมาเล่นมาหาหลานเนาะ
ค่ะ อาจจะเป็นไปได้
อาจสิแม่น
ค่ะ
อาจสิแม่น
เพราะว่าเด็กน้อยนี่เพิ่นมีจิตบริสุทธิ์เนาะ
เพิ่นมีเส้น อืม
แล้วน้องเพิ่นก็มีเซนส์นำเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่น สุดนั้นขนาดแต่น้องบ่ทันอันนี้เนาะประมาณสองเดือนกว่าเนาะน้องยังให้เลขถึงมาตั้งหลายงวดแล้วได้
โอ้
ในท้องก็บอกเขาเพิ่นผู้นี้จังว่าได้เงินนำเพิ่นผู้นี้หลายเติบ
ค่ะ ค่ะ โอ้ แสดงว่าเพิ่นเป็นเด็กมีเซนส์สิมาค้ำกันกับน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ
โอ้
อย่าจุกปากลูกอาย
ค่ะค่ะ น้องเซเว่นนี่จักขวบลูก
จักขวบสี่ขวบ
โอ้สี่ขวบเนาะก็อย่า
สี่ขวบครับ เว้าชัดๆเว้าดังๆ
ก็อย่างที่น้ำมนต์เว้าให้ฟังเนาะแม้ขนาดที่ตอนอุ้มท้องอยู่ก็ยังได้โชคนำเนาะ
จ้ะ ได้คนในห้างได้เบิด
โอ้ ค่ะ เพื่อนที่ทำงานร่วมกันนี่ก็ได้โชคนำ
จ้ะ
ถูกถูกดู๋บ่น้ำมนต์
ฮานอยก็อันนี้ถือแทบทุกมื้อเลยเขามาค้ำท้องนี่เขาบอกคืออันส่วนนั้นเขาถามตรงน้องให้น้าขอหวยแหน่เด้องวดมื้อแลงถ้าน้าถูกหวยน้าสิเอานมมาให้บักหลาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
แม่หลุดปากไปห้าศูนย์เขาไปใส่ผู้ตัวละร้อย
โอ
หวยฮานอย้คิดเบิ่งจะว่ามันสิได้จักบาทตัวละร้อยอ่ะ
ค่ะ
อีหล่ะจะว่าอ๋อของเขาอีหลีออกของเพิ่นอีหลี
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามางวดนี้เพิ่นบอกเองเนาะว่า
จ้ะ
ฝันเห็นยาเนาะ
จ้ะ
บ้านนี้ก็พาไปหายายาแต่บ่
ยาแต่ย่างไปสวนยาแต่
บ่ลูก
ค่ะ
ย่างไปสวนยาแต่ อันเพิ่นได้คุยกันบ่
ย่าได้คุยกันบ่ลูกได้คุยกันว่าจั่งใด
โอ
ย่าแต่ไปสวรรค์
้
ยาผิดไปสวรรค์
ย่าพิษนี่คือย่าของน้องเซเว่นเองเนาะ
ย่าเพิ่น แม่นค่ะย่าพี่คือย่าของเพิ่นเอง
ยาแต่เลยลูก
ย่าแต่ย่าแต่ว่าจั่งใด
โอ
โอ
ย่าแต่ก็หยุดบ้อก
้
ยาแต่นี่ถามถามถามยาทิพย์เนาะ
ย่าแต่ ถามน้องว่า
ค่ะ ว่าอยู่สวรรค์บ่
ว่าอยู่สวรรค์บ่
ย่าพิษตอบบ่ลูก
อืม
ตอบว่าจั่งใดลูก
ว่าเซเว่นอยู่บ้านบ่
โอ้
โอ
ว่าเซเว่นอยู่บ้าน
้
ค่ะก็ถือว่าดีเนาะน้ำมนต์เพราะว่าน้องเพิ่นจำความฝันได้คักขนาดนี้เนาะ
จำได้ จำได้คักอยู่ว่า
ค่ะ
ปกตินี่เด็กนี่จะจะจำบ่ได้เลยล่ะเนาะ
บ่บ่
ค่ะ
จำบ่ได้ฮอดบ่รู้เรื่องเลยว่าฝันอิหยังฮอดจะบ่รู้เรื่องเลย
แม่น แม่นแม่น อันนี้รู้รู้ว่าฝันฮอดย่าย่าพิษย่าเต
แม่น
แจกแจงออกมาเป็นคนเลย
อืมออกมาเป็นคนเลย
ถือว่าน้องเพิ่นจำได้ดีแม่นยำเนาะ
ยายาพิษอยู่สวรรค์เซเว่นอยู่บ้านเด้อ
เออค่ะๆ
อืมย่าพิษอยู่สวรรค์ ย่าน่ะบอกหลานว่าเซเว่นอยู่บ้านเด้อลูกหลา
อื
สิ
ม
เพิ่นสิเว้าบ่สุดจั่งซี้
สั่งนะเนาะ
ค่ะ
นะน้องก็สิเว้าบ่
ค่ะ
โอ้ค่ะแม่นน้องเพิ่นเว้าออกมา
เป็นจั่งซี้ แม่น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 
บ่เป็นเนาะ ค่ะเรื่องราวความฝันของน้องเซเว่นเนาะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะก็น้องเพิ่นนี่ก็มีเซนส์ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนน้องเพิ่นก็เคยบอกเลขแม่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
แม้กระทั่งตอนถือผ้าอุ้มท้องอยู่เนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นค่ะ
ก็ยังได้โชคนำบาดนี้งวดก่อนนั่นก็บอกหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ว่าให้ตัดเอาสองตัว
บอกแม่อีกว่าแม่ตัดสองตัวนำเด้อเพิ่นว่า
อื มค่ะๆค่ะ
เด็กน้อยที่ไหนล่ะเขารู้จักเว้า
ค่ะ
นี่ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันอีกเนาะน้องเซเว่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจน้องเซเว่นแล้วก็ขอบคุณน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะที่
ค่ะ
ให้น้องเพิ่นแบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี ทางช่องของเฮาเนาะขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณคร
ะ
ะขอบคุณ
ค่
ับเอ
ค่ะ
ะ
อเก่งเลยลูกแม่เก่งจังเลย
เก่งจังเลย ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องเซเว่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งสองสามแปดค่ะแปดเก้าห้าอายุของย่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะย่าเอื้อยเพิ่นนี่หกสิบเจ็ดปีค่ะย่าของเพิ่นอีหลีนี่ค่ะหกสิบปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่น้องเซเว่นนี่เพิ่นฝันเห็นผีย่าเพิ่นค่ะบอกเลขหนึ่งสองสามแปดแล้วก็แปดเก้าห้าเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของน้องเพิ่นค่ะท่านผู้ชมซื้อหมุนเอาตัดเล่นตัดหน้าตัดหลังเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ